พยากรณ์ฝนสะสมรายวันทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและลมที่ระดับ เก้าร้อยยี่สิบห้า เอช พี เอ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร สิบห้า วันล่วงหน้า ระหว่าง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึง สิบสาม ธันวาคม หกแปด จากแบบจำลองของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรป ECMWF ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึง หก ธันวาคม สถานการณ์ฝนภาคใต้เริ่มลดลงแล้วแต่ยังมีฝนอยู่บ้างตอนล่าง ปัตตานียะลานราธิวาสตามแนวขอบของพายุดิเพรสชันที่ปกคลุมบริเวณประเทศมาเลเซีย จากนี้ไปจะเป็นช่วงที่ต้องเร่งเวลาฟื้นฟูพื้นที่หลังจากอุทกภัยรุนแรง ส่วนประเทศไทยตอนบนยังมีอากาศเย็นถึงหนาวให้ได้สัมผัส ยังมีมวลอากาศเย็นแผ่เสริมลงมาปกคลุม ลมหนาวแรงขึ้น ตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน หกแปด จะเริ่มมวลอากาศเย็นจะเริ่มอ่อนกำลังลงบ้าง ระวังหมอกช่วงที่อากาศอุ่นขึ้นปลายเดือนและสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงสำหรับพายุโคโตะ เค โอ ที โอ เช้านี้ลดกำลังเป็นพายุโซนร้อนยังพัดหยุดยังพัดหมุนวนอยู่ในทะเลจีนใต้ เกือบไม่เคลื่อนที่คาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนใต้ ในช่วงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน หกแปด พายุนี้จะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว เมื่อเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนาม โดยจะปะทะกับมวลอากาศเย็นที่แผ่ปกคลุมอยู่ จะไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยในระดับที่เป็นพายุ จึงไม่น่าวิตกและกังวล แต่หลังจากพายุอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้ว จะมีกระแสลมฝ่ายตะวันออกลมระดับกลางๆ ห้าร้อย เอช พี เอ พัดนำเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพปริมณฑลและภาคใต้ตอนบนได้ทำให้ในช่วง สองถึงสี่ ธันวาคม อาจมีความชื้นมีเมฆเพิ่มขึ้นและมีฝนบางแห่งได้ พี่น้องเกษตรกรที่ยังเก็บเกี่ยวหรือตากผลผลิตต้องระวัง ส่วน เจ็ดถึงสิบสาม ธันวาคม หกแปด ยังมีมวลอากาศเย็นแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนเป็นระลอกระลอก ลมหนาวแรงขึ้นอากาศเย็นลงบริเวณประเทศไทยตอนบน ส่วนบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณเกาะบอร์เนียวเมื่อลมหนาวแรงขึ้นจะทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นได้แต่ยังไม่มีสัญญาณฝนตกหนักเมื่อเปรียบกับระลอกที่ผ่านมาอย่างเฝ้าระวังและติดตามการวิเคราะห์ข้อมูลข้างต้นได้จากแบบจำลองเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลข้อมูลยังมีการเปลี่ยนแปลงใช้เป็นแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจการติดตามสภาพอากาศ